เบาบาปเรานะคุณบัวเงินนะฮะอ่าสู้ๆคุณเกอินกดไลค์ให้คุณกอสู้ๆต่อไปนะคะคุณกะทิเดือนนี้ปังเลยจ้านะครับครับผม
พี่ครับ
ก็
เลย
น่าจะเดือนนี้น่าจะอดิศรน่าจะได้ได้ตังค์นะ
พี่ครับดีครับพี่ครับ
เดือนที่ผ่านมา ไม่ได้ตังค์สักบาทนะฮะคุณวันนานะครับคุณสุกันดาให้หัวใจมาคุณได้อดิศรพูดถูกค่ะคุณดวงใจดีมากเลยจ้าพากันทำคอนเทนต์เองไม่ต้องไปถ่ายครับผมนะฮะ
ครับ ครับดีครับ
ของของลุงกับป้าเขาเพิ่นไปได้แล้วธุรกิจเพิ่นก็มีนะครับส่วน
เยอะเลยครับ พี่พรครับ
ส่วนพวกเราช่องเล็กๆเนี่ยเราจะตายก่อนนะฮะ
มันหมุนทุก
คุณยูดีนะครับอดิศรบอกหนูนาช่องหมุนนะฮะ
ในจ่าครับ บ้านส่งเกมขับเออครับ
โอ้ หมุนอีกแล้วพี่
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
ต้องเปลี่ยนมุมแล้วนะฮะ คุณก้อยคุณก้อยก้อยนะเคาะกระทะหน่อยเรียกลูกค้านะครับนะฮะ คุณมิเชลช่วยบอกหนูนาหน่อยก็หมุนครับผมตอนนี้พี่หนูนามาดูแล้วนะครับ หมุนเมื่อกี้หลุดไปสามรอบนะฮะน่าจะอยู่ใกล้กันเกินไปเนาะ คุณเจนเจนพูดถูกไม่มีเงินก็เดินทางไม่ได้ครับผมนะฮะ
นะครับ
คุณสมพีชเชียร์ทุกช่องกดไลค์ให้แล้วค่ะแปดริ้วคุณเอปักหลักอยู่นี่เลยครับผมนะฮะคุณป้าน้อยให้หัวใจมานะครับ นะฮะคุณติ๋มนะครับให้อีโมจิมานะครับอดิศรกับนุกกี้ก็ตอนนี้ก็หาตังค์เพื่อที่จะเตรียมไปกฐินกับลุงนะครับอย่างน้อยให้ได้มีเงินไปวัดดานพระอินทร์กับลุงสักวัดก็ยังดีนะครับ
นะครับ
เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ ใครอยากได้ปลาส้มก็รอรอรอบต่อไปนะครับเพื่อให้อดิศรกับนุกกี้ถ้าเรามีรายได้เราไปอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเราไม่มีรายได้นะเราจะไปยังไงนะครับ
ครับ
<coughs> ถ้าอยากถ้าอยากให้เราอยากสนับสนุนให้พวกเราแบบว่าเออ ไปนั่นไปนี่กับลุงได้ต้องให้ต้องให้พวกเรามีชีวิตอยู่รอดก่อนนะฮะตอนแรกนะฮะ คุณพอยต์นะฮะสู้ๆทำคอนเทนต์แบบนี้ก็น่าดูดีกว่าคุณพี่ชัยป้ากดให้แล้วจ้าคุณนัทชูนันสู้ๆเด้อคุณมิเชลขอให้รักทีมงานสามสลึงด้วยความจริงใจนะคะครับผมคุณมุกเราต้องทำคอนเทนต์ที่แตกต่างจะไปถ่ายลุงอย่างเดียวมันก็ไม่น่าดูมันจะซ้ำๆกันทุกช่องจ้านะครับคุณดวงม้วนมากดให้อดิศรน้องนุกสุดยอดจ้าคุณพี่โอ๊ตสู้ๆแอดอดิศรแอดนุกกี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจพวกเรานะฮะแล้วก็บางส่วนที่ไม่เข้าใจเราก็ปล่อยผ่านนะครับเพราะว่าให้เราไปแต่ละเราไม่มีเงินจะกินจะใช้เราก็ไปไม่ได้นะฮะคุณประเสริฐสู้ๆนะครับทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยครับ ร้อย ปลาเลยนะ จำชื่อ
ปลาหลาด
ปลาหลาด อาลาดอาพาวครับ
ทำไมไม่เคาะกระทะพี่เสร็จแล้วนะ
ฮะเดี๋ยว
<laughs> บอกกรรมการหน่อยเออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกกรรมการหน่อย
แล้วเนี่ย
นี่
โอ้โหนั่นครับครับ เอาโต๊ะมาวางเนี่ยพี่
อ่ะ
ครับผม
สำหรับจานแรกมาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับผม พี่วีออสนะส่งกรรมการเรียบร้อยนะครับผมคนที่หนึ่งส่งแล้วนะครับหยุดเวลาได้นะครับ อ่าพี่บอสส่งส่งแล้วนะครับส่งแล้วนะ เอฟ ซี ทางบ้าน
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว
ผมคู่ต่อสู้ครับ
ครับผมตอนนี้ข่มขวัญแล้วนะครับข่มขวัญแล้วนะฮะ <laughs> มาดูเชฟพี่หนูนากันนะฮะ พี่ออสเสร็จแล้วจ้า คุณนัชชุนันมีน้อยทำน้อยค่ะ ตามกำลังวัดละสิบยี่สิบก็ได้บุญเหมือนกันค่ะนะครับนะฮะคุณอ่าคุณยุนชาวยุพินนะฮะภาพเบอร์จ้านะครับผมก็เดี๋ยวจะถอยออกมานิดนึงเนาะนะครับขอบคุณทุกท่านนะ คุณจักรพันธ์บาเบียสู้ๆนะ ชัวร์แน่นอนนะครับ ชนะชัวร์แน่นอนนะฮะมา
ค่อยก็ว่านั่นแหละ
ดูแลพวกเรานะฮะผ่านการชมไลฟ์สดพวกเรานะฮะอยู่เป็นเพื่อนอดิศรฮะ
หมุนไหม
คุณพี่เชิญพูดอะไรนะครับอะไรครับพี่เชิญลูก ตั้งชื่อเลยวะ
อ่าพี่วีออสช่องพี่วีออสดูไม่ได้ เอฟ ซี ทักมา
เนาะ
ตั้งกล้องไว้ไหนอะบอกเจ้าตัวแล้วนะครับ
นี่นะครับมีจากหนูนาเชลนะครับ
ถ้ามีเสื้อเชฟนะมันจะแบบ
คุณคนรักบ้านเกิดกดไลค์ให้แล้วนะฮะ
เลิศกว่านี้
เอ๊ะรอบหน้าต้องมีผ้ากันเปื้อนมาสวยๆนะฮะ
มันก็เลยแบบ
อ่าคุณแม่ลูกชอบทำอ่านะครับจอดำค่ะนะครับ ขอบคุณนะครับผมนะฮะถ้ารอบหน้าเราจะมีอ่าผ้ากันเปื้อนมาเป็นเชฟนะฮะแล้วมีหมวกเนาะอ่าคุณเคอาโชคดีนะฝนไม่ตกจ้า คุณประภาลังสู้ๆคุณโนเวมเบอร์กดไลค์ให้นะจ๊ะนะครับ
เดี๋ยวไปดูเมนู
มา ขอบคุณทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนอดิศรนะฮะ
สวัสดีครับ เน็ตหลุดครับเครื่องมัน
อ่า ถ้าถ้าใครที่รู้จักเราจะรู้ว่าเราเป็นยังไงนะเราอยู่กันมาตั้งนาน
มันร้อน โอ้โหเลยครับ ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ยเปิดให้ดูนะครับ
นะฮะ อ่าเราจะไม่มีอะไรหวือหวานะฮะยกเว้นอ่าทำคอนเทนต์สนุกสนานแบบนี้นะครับ คุณประภาลังโนเวมเบอร์สู้ๆนะครับ คุณยุนยุพินนะครับ สู้ๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะ
อาครับตอนนี้นะครับ
ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านเลยนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเป็นรุ่นคุณแม่คุณแม่นะครับ ที่ที่ให้กำลังใจช่องอดิศรแล้วก็สั่งปลาส้มกับนุกกี้ให้พวกเรานะครับ
ของเชฟหนูนากำลังรอแป๊บนึงนะครับ
อ่า
ผัดผัดผัดเผ็ด
นะพี่